ครับ สวัสดีครับผมทศพลช่องเดี่ยวเวหานะครับ พบกันอีกครั้งกับ อี พี ที่ห้านะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนาฬิกา G-SHOCK หนึ่งรุ่นที่ทำลายสถิติโลกของแบรนด์นาฬิกา G-SHOCK ที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ของ G-SHOCK เลยก็ว่าได้ รุ่นนี้มีชื่อว่ารุ่นอะไร ติดตามรับชมกันได้เลยครับ G-SHOCK รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น G D ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ได้รับการเข้าร่วมงานใน Phillips Auction House Phillips Auction Home Phillips ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงประมูลที่ใหญ่ที่สุดของโลกได้จัดงานขึ้นในวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับเร็วๆนี้เอง ในนิวยอร์ก รายได้ทั้งหมดนะครับ บริจาคให้องค์กรด้านสิ่งแวดล้อม G-SHOCK รุ่น G D ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชนะการประมูลอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ในงาน Phillips The New York Watch Auction ในวันที่ สิบ ปี ธันวาคมที่ผ่านมาครับผม ซึ่งทำลายราคาประเมินที่ G-SHOCK ได้ตั้งไว้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อรวมของพรีเมียมของผู้ซื้อแล้ว นาฬิกา G-SHOCK เรือนนี้ขายได้ที่ สี่แสนห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ สิบสี่ ล้านบาท G D ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือที่รู้จักกันในชื่อโครงการความฝันฉลองครบ สี่สิบ ปีของ โปรเจกต์ Number Two ของ G-SHOCK นาฬิกาเรือนเดียวในโลกนะครับ เป็นนาฬิกาเรือนเดียวที่ทำเป็น limited เรือนเดียวในโลกที่ G-SHOCK ผลิตออกมาครั้งแรกเลย และถูกสร้างสรรค์ด้วยความช่วยเหลือของ Generative Generative เอ ไอ คุณสมบัติของ G D ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รูปลักษณ์ภายนอกที่สร้างสรรค์เป็นเอกลักษณ์ที่ยังเผยให้เห็นแนวทางของอนาคต G-SHOCK อย่างไรก็ตามผมรู้สึกว่านาฬิกาเรือนนี้สร้างคำถามให้กับพวกเราทุกคน คือแก่นแท้ของนาฬิกา G-SHOCK และความแข็งแรง ผมเชื่อว่า ภารกิจ G-SHOCK ในการ แสวงหาสิ่งจำเป็นที่สุดและยังทำและยังคงดำเนินการ ไปต่อได้อีกหลายทศวรรษเพื่อความเติมเต็มภารกิจของวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ด้วยความเชื่อมั่น ที่ไม่อาจสั่นคลอนได้ วัสดุนาฬิกาเรือนนี้ที่นำมาประกอบ กับตัวเรือนนาฬิกา G-SHOCK ที่สำคัญคือทองคำ สิบแปด เค ที่ได้ นำมาใช้เพื่อให้เกิดความเงางามลึกซึ้งและสวยงามในรูปแบบที่ซับซ้อน ดั้งเดิมและแม่นยำของกรอบและสายที่สร้างสรรค์ด้วยกระบวนการหลอม แบบ รอตแว็ก ที่มักใช้ในการทำเครื่องประดับและเครื่อง ใช้ชั้น ดีอื่นๆ ส่วนประกอบทุกชิ้น ที่ได้รับการขัดเงาอย่างพิถีพิถันโดยช่างฝีมือ ที่มีทักษะสูง นอกจากนี้ ชิ้นส่วนต่างๆสำหรับการกรอบ สำหรับ กรอบด้านบน และตัวเรือนส่วนกลาง และตัวเรือนส่วนกลาง ด้านหลังตัวเรือนปุ่มและตัวล็อกที่ยังผ่านกระบวนการ ตัดและกดในรูปแบบเฉพาะของแต่ละชิ้นส่วน ด้วยการตกแต่ง ลงพื้นผิวและขัดเงาแต่ละชิ้นส่วนด้วยความปราณีต การสร้างสรรค์งานฝีมือด้วยความใส่ใจในรายละเอียด ได้มอบ การผสมผสานความแข็งแกร่ง และความสง่างามให้กับนาฬิกาสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เราคิดว่านาฬิกา เรือนนี้เป็นนาฬิกาที่ไม่เหมือนใครในโลก ซึ่ง หน้าปัดแบบมองทะลุแสดงกลไกการทำงานนาฬิกา G-D ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รุ่นลิมิเต็ด ที่มีเพียงรุ่นเดียวในโลก คุณสมบัติของเรือนนี้มีโครงสร้าง กันกระแทกกันน้ำลึกได้ ยี่สิบ บาร์ ระบบชาร์จไฟด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ควบคุมคลื่นสัญญาณ วิทยุมัลติแบนด์ซิก เวลาสองระบบ จับเวลา ได้รับการสนับสนุนด้านการมองเห็นสำหรับสถานที่มืด เรืองแสงของโซลาร์เซลล์ ช่องแสดงวันที่ วันนี้ช่องเหี่ยวเวหา ขอจบ การ รีวิวและ การถ่ายทำเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องทศพลเหี่ยวเวหาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ